เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปที่ location ถ่าย MV ซึ่งเป็นโรงงานที่ผมทำงานจริงตอนที่มาอายุ สิบสามอ่ะทำงานในโรงงานนั้นเลยอ่ะแล้วก็แบบเป็นห้องที่เคยนอนเลยอ่ะห้องที่ถ่ายนี่คือห้องที่เคยนอนเลยนะ
ของจริงทุกอย่าง
ของจริงทุกอย่างนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวที่ชอบที่สุด
ซึ่ง
โอ้โห
ยังอยู่ไหม
ไม่อยู่แล้วร้านเนี่ยป้าก็ไม่เฮ้ยยังอยู่ปะวะใช่ป้าคนนี้ไม่พี่ว่าไม่น่าใช่อ่ะ
ลองไปถามไหมอาจจะเป็นรุ่นลูก
เฮ้ยเรา
ไหนๆก็ไหนๆแล้วไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรก็ตัดทิ้ง
เรามี เรามีเวลาใช่ไหมไฟ
เจ้าเก่าอะพี่
ไม่รู้เจ้าไหนไม่รู้เรา
ไม่รู้แต่เขาบอกเก่า
เจ้าเก่าเฮ้ยเป็นไปได้วะเป็นไปได้ ต้องบอกว่าไม่ติดหรือเปล่าก่อน
ใช่
ติดใช่ไหม
นี่คือผมเสี่ยงเลยนะพี่ลองพูดหน่อยมันจะมี
หนึ่งสองสามไม่เสี่ยงใส่หูฟังอย่าเสี่ยงเทปที่ห้ามเสี่ยง ภาพที่ทุกคนเห็นตรงนี้ไม่มีอะไรครับก็ริมถนนถ่ายมาทำไมริมถนนร้านคาราโอเกะไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจทุกคนเห็นเป็นถนนธรรมดาแต่สำหรับผมเนี่ยนะมันเหมือนเครื่องย้อนเวลาไปเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนครับ
ยี่สิบห้าเลย
ยี่สิบห้าปี
พี่มาทำอะไรตรงนี้
นั่ง time machine นี่คือบางบอนที่แรก แหมโอ้โหมันมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยพูดไม่ออกแต่ว่าจะพยายามแล้วกันทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับร้าน barber shop เนี่ยครับ มันคือร้านที่ผมมา audition ร้านแรกในชีวิต
ร้านแรกในชีวิต
อ๋อแต่ตอนนี้เป็นร้านตัดผม
ที่ ใช่มันจะเป็นล็อกๆนี่นี่มาดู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 ตอนนี้ทุกคนเห็นใช่ไหมครับมันก็จะเป็นแบบ barber shop แล้วก็ซีเวอร์น่าอะไรเนี่ยมันแยกกันใช่ไหม
ครับพี่
เมื่อก่อนมันเป็นห้องเดียวเหมือนที่ใต้อพาร์ตเมนต์เนี่ยเป็นร้านยาวๆเหมือนเป็นคล้ายๆร้านอาหาร folk song
อืม
folk song และตรงเนี้ยมันก็จะเป็นสถานีรถไฟบางบอน
อ๋อ
บางบอนที่ทำงานอยู่อีกสถานีหนึ่งคือการเคหะก็คือนั่งรถไฟมาถึงทีนี้เราอยากเป็นนักดนตรีมาทำไงก็ต้องเล่นดนตรีให้เป็นสิก็เลยซ้อมไงก็เลยซ้อมอยากเป็นนักร้อง folk song ทำไงก็ต้องร้องเพลงให้เป็นไม่ได้เกิดมาแล้วแบบเสียงใสเหมือนโซคูไม่ใช่นะไม่ใช่นะโซคูก็เกิดมามีพรสวรรค์ยืนดีดกีตาร์กลางแดดแล้วมีคนดูเป็นล้านเราไม่ใช่ไงเรามันไม่ใช่เราก็เลยฝึกดีดกีตาร์ฝึกร้องเพลงแล้วไม่รู้ความบ้าอะไรนะมาสมัครเป็นนักดนตรีเฉยเลย หิ้วกีตาร์มาตัวนึง
ตอนนั้นฝึกกีตาร์นานยัง
เอาตรงๆนะถ้าให้ย้อนกลับไปนึกถึงตอนนั้นนะก็คิดว่าตัวเองไม่เก่งหรอกแต่ถ้าไม่เล่นก็จะไม่เก่งไง
อ๋อ
หมายถึงว่าท่านเล่นอยู่แค่โรงงานอ่ะมันก็ต้องมาเจ็บอ่ะเอาพูดง่ายๆคือต้องมาเจ็บแล้วกันอยากเป็นนักมวยอ่ะไม่ขึ้นชกไม่เจ็บก็ไม่รู้ไงเราก็เลยคิดว่าต้องมาเจ็บมีพี่คนหนึ่งในโรงงานเราเจ็บเราไม่เจ็บคนเดียวไงเราพาพี่ที่โรงงานมาด้วย เขาชอบเป่าเมาส์ออร์แกนก็เลยหนีบเข้ามาพี่ไปสมัครเป็นนักร้องกับผมไหมก็เลยพาเข้ามาตอนนั้นพี่อายุเท่าไหร่สิบสี่มั้งสิบสามสิบสี่สิบห้า
เด็กเด็กมาก
เด็ก เด็กสิบสี่เลยหิ้วกีตาร์มาตัวหนึ่งก็ขึ้นไปเล่นเชื่อไหมว่าไอตอนเราเล่นที่โรงงานเล่นกันเองเนี่ยมันเพราะมากเลย
มันเพราะมากเลย
เพราะว่าเหมือนเราได้ยินเสียงเราอ่ะอันนี้คือเวทีแรกนะพอขึ้นบนเวทีนะเสียบแจ็คนะมาร์ทโอ้โหแม่งตื่นเต้นเหงื่อไหลไฟมันก็ส่องแล้วก็มีคนนั่งอยู่ประมาณโต๊ะสองโต๊ะเนี่ยแหละเขาก็นั่งดูมึงจะทำอะไรร้านก็ชื่อร้านโบกี้เพราะว่าเป็นรางรถไฟโบกี้ถ้าพี่เจ้าของร้านโบกี้ตอนนั้นดูอยู่และจำได้ผมเองครับพี่ที่มาทำให้บรรยากาศร้านพี่เสียในวันนั้น เราร้องเพลงออกใหม่ใช่ไหมมัดตอนนั้นเราไม่รู้เรื่อง sound ไงเรารู้สึกพอเราร้องแล้วปุ๊บเสียงเรามันไปอยู่ที่อื่นอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เข้าใจไหมเข้าใจไหมคือเราอยู่บ้านอ่ะเราเล่นเสียงเราได้ยินเลยไงแต่พอออกมาเสียงเราไปอยู่ที่อื่นแล้วดีดกีตาร์ก็สายมันแข็งแข็งอ่ะมันไม่รู้ทำไมมันมันตื่นเต้นมากเลยถ้าจำไม่ผิดนะเพลงผ่านไปสองปี
ครับ
ที่เธอลาหายจากของพี่ปูพงษ์สิทธิ์
ผ่านไปสองปีที่เธอ ลาหายจาก
เพราะคอร์ดง่ายคอร์ด G จำบรรยากาศวันนั้นไม่ได้ว่าเสียงออกมาเป็นยังไงที่พี่เขาร้องนะพี่เขาร้องเขาก็เป่าเมาส์แกนเป่าผิดคีย์ถูกคีย์ถึงตาพี่ร้องพี่เลือกเพลงทะเลใจ มันจับไม่ได้ง่ายเหมือนคอร์ด G นะ
อ่า
มันเป็นคีย์ E
อ่าอ่าอ่า
แล้วมันมีท่าโอ้โห ปวดมือบอดเหมือนคนเล่นไม่เป็น เหมือนเล่นไม่เป็นเลยเลยที่สำคัญร้องเพี้ยน
ร้องเพี้ยน
เพราะมันไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
ครับพี่
แม่งเพี้ยนแบบชิบเลยโอ้โหวันนั้นบอกกับตัวเองว่าเจ็บจริงว่ะถ้าพี่ดูอยู่นะขอบคุณมากเลยวันนั้นไม่มีพี่นะไม่ได้เป็น Singto Numchok แน่นอนนะตอนนี้บรรยากาศเพลงโลโซอบอวนยุคนั้นน่าจะเป็นไม่ต้องห่วงฉัน
เธอบอกว่าฉัน ไม่ดี
แต่ว่าที่ไม่เอาไม่ต้องห่วงฉันมาออดิชั่นเพราะว่ายังตบไม่เป็นดึงดึงแล้วพี่ที่โรงงานเขาไม่สอนว่าเราดีดแค่เป็นอย่างนี้ลงขึ้นลงลงคิดไว้นะตอนนั้นนะถ้ากูตบเป็นนะกูจะไม่มาเรียนด้วยอีกเลย
อ๋อ <laughs>
วันนั้นบรรยากาศเพลงบรรยากาศละครที่ดังที่สุดตอนนั้นมาคือเรื่องอะไรรู้ป่ะ
ไม่รู้
ฉลุย
ก็มันเป็นอย่างนั้น หากแม้ว่าเรา
ฉลุยพี่อ้นพี่ทีนเล่นเป็นนักดนตรีแล้วมาออดิชั่นโอ้โหเราเหมือนฉากในหนังเลยแล้วเราติดละครเรื่องนี้มากติดละครเรื่องนี้ถึงขั้นแบบว่าตอนจะมาสมัครนะเฮ้ยถ้าเขารับเราเล่นวันอังคารนะเราก็อดดูหนังเรื่องฉลุยคิดว่าเขาจะรับด้วย
อ๋อ
คิดว่าเขาจะรับด้วย
กลัวไม่ได้ดูหนัง
กลัวไม่ได้ดูหนังเรื่องฉลุยหนังเรื่องนั้นด้วยถ้าไม่มีละครเรื่องนั้นน่ะก็คือเขาขับเคลื่อนความฝันเราแบบเต็มสูบอะต้องบอกว่าเรื่องราวมันเยอะมากๆวันนี้ผมจะมาถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่และผมเลือกสถานที่ถ่ายก็คือที่โรงกลึงโรงกลึงที่ทำงานเลยครับเอาเป็นว่านี่คือร้านแรกครับโบกี้ ร้าน โบกี้อุ้ยนี่บรรยากาศใช่เลยเนี่ยเห็นพี่คนนี้ถือกีตาร์ป่ะ
อ๋อ
โอ้โหนี่ดูดิ นี่มันถนนดนตรีชัดๆ
โอ้นี่เขาถือกีตาร์เขาไปทำตามฝันแบบพี่ปะเนี่ย
พี่ว่า เขาไม่รู้สิ
แต่ว่าไม่มีร้านแล้วตรงนั้น <laughs> แต่เหมือนพี่เลยอะ
ไม่มีร้านแล้ว อ๋อไม่เหมือนไม่เหมือนสภาพพี่กังกว่านี้เยอะกังกว่านี้เยอะอันนี้ก็ยังดูเป็นเด็กกรุงเทพหล่อๆเหมือนจัดฉากนะ
ไม่มีกระเป๋า ใช่ใช่
เหมือนจ้างเอ็กซ์ตร้ามาเดินผ่านให้แบบได้บรรยากาศเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปที่ location ถ่าย เอ็ม วี ซึ่งเป็นโรงงานที่ผมทำงานจริงตอนที่มาอายุ สิบสามอ่ะทำงานในโรงงานนั้นเลยอ่ะแล้วก็แบบเป็นห้องที่เคยนอนเลยอ่ะห้องที่ถ่ายนี่คือห้องที่เคยนอนเลยนะ
ของจริงทุกอย่าง
ของจริงทุกอย่างเพื่อนๆตามไปครับ ฝั่งขวามือเนี่ยครับท่านผู้ชมครับผมเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบเป็นเด็กโรงงานอย่างเดียวนะเด็กเทพก็เคยเป็นครับ เคยเรียนกรุงเทพ
เอาเหรอพี่
เคยเป็นเด็กเทพครับโอ้โหเรื่องมันยาวนี่คือโรงเรียนที่สองของผมนะครับแหมเราจะถ่าย เอ็ม วี ทันไหมวะเนี่ย
ชื่อโรงเรียนอะไรครับพี่โรงเรียน
โรงเรียนเอ่อ
พระยา
พญามนธาตุราชสีพิจิตรคิดว่านะคิดว่านะเดี๋ยวไปกลับรถให้ดู
พระยามนธาตุราชสีห์พิจิตรใช่ครับพี่
ธาตุ ก็คือ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปยังซอยพระยามนธาตุราชสีห์
จริงๆแล้วเนี่ย พ่อเนี่ยพ่อพี่เนี่ย
ครับ
พิจิตรแล้วเลี้ยวขวาเข้า
เขา บอกอีเจนี่เงียบหน่อยนะ จริงๆแล้วพ่อพี่เนี่ยมาทำงานที่โรงงานนี้ก่อน
ครับพี่
เดี๋ยวค่อยๆเล่าไปนะเรื่องมันยาวมากเลยพ่อมาทำงานที่นี่ก่อนแล้วก็ไปรับพี่มาอยู่ด้วยมาตั้งแต่อายุสิบเอ็ดตอนแรกเรียนบางเขนรัตนโกสินทร์สมโภชโอ้โหบางเขนตรงเรือนจำคลองเปรม
โอ้เด็กกรุงเทพสองโรงเรียนเลยนะเนี่ย
โคตรเท่เลยโคตรเท่เลยไอ้หนูย้ายมาจากไหนอ๋อโรงเรียนบ้านยางครับอายชิบหายเลยคนอื่นเขาอ๋อย้ายมาจากโรงเรียนกุลกุลชุลิชิตอิพิชิตจุลมุนนท์อะไรเนี่ยมันจะมีมันจะมีชื่อเท่ๆด้วยไหมไอ้หนูมาไหนบ้านบ้านยางโรงเรียนบ้านยางครับเขาก็ล้อเลยล้อโอ้โหบ้านนอกอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บเราเรียนที่รัตนโกสินทร์สมโภชนะนะปีหนึ่งสิบเอ็ดพออายุสิบสองเราย้ายมาเรียนที่นี่โอ้โหแอคเลยครับแอคเลยไอ้หนูย้ายมาจากไหนลูกเออรัตนโกสินทร์สมโภชครับนี่
อ๋อ
นี่ก็เรียนได้อยู่ประมาณครึ่งปี
ไม่ถึงปี
ไม่ถึงปีพ่อก็ย้ายกลับไปแล้วฝากเราไว้ที่โรงงานต้องเล่าว่าโรงงานเนี่ยเป็นโรงงานคุณอาคนอื่นเขาไม่รับหรอกครับเป็นโรงงานคุณอาซึ่งเขาจบป สี่ นะแล้วก็เนี่ยมาสู้ชีวิตจนมีโรงกลึงเป็นของตนเองทีนี้พ่อเราก็ย้ายกลับไปก็ฝากเราไว้ที่อาเหมือนฝากให้เรียนให้มันจบๆอ่ะ
ครับพี่
เรียนจบป หกเอ้ยไม่จบว่ะ ย้ายกลับไปเรียนต่อบุรีรัมย์ให้จบป หก
โอ้พี่เรียนหลากหลายมากเลย
ใช่ใช่ใช่ภาษาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเลยไม่รู้ว่าเป็นคนจังหวัดไหนเนี่ย แต่พ่อไปอยู่ที่สารคามนะเพราะว่าแกก็ศิลปินพเนจรก็เลยให้พี่เนี่ยไปอยู่บุรีรัมย์กาย่าพอจบป หก ปุ๊บพ่อก็ขัดสนเรื่องสตุ้งสตังอะไรช่วงนั้นนะนะ
ครับพี่
แกก็เลยถามว่าอยากเรียนไหมรู้เลยเรารู้เลยว่าพ่อเราไม่มีเงินแล้วตอนนั้นรู้สึกย่าเสียนะพี่ก็บวชหน้าไฟเป็นเณรอยู่
ครับ
ย่าเสียแล้วก็ ไม่มีร้องไห้ไม่ต้องรอไม่ต้องรอฉากร้องไห้ไม่มีไม่มีเสร็จปุ๊บพ่อก็ถามงานศพย่าเฮ้ยอยากเรียนต่อไหมเราก็บอกเลยโอ้ไม่อยากแล้วผมขี้เกียจมากทั้งที่ใจเราอยากเรียนมากเราอายเพื่อนมากนะถ้าไม่ได้เรียนนะแต่ว่าก็ไม่มีใครช่วยเราพี่คนโตด้วยพ่อก็ต้องเลี้ยงน้องอีกตั้งสามคนเราเลยอ่ะไม่เรียนครับผมอยากทำงานพ่อก็เลยเอามาฝากไว้ที่โรงงานคุณอาอายุสิบสามเข้าทำงานเลยครับตามเนื้อเพลงที่ว่า
จบป หก เข้ามาเฮ็ดงานบางกอกกระผมเป็นเด็กบ้านนอกเด็กบุรีรัมย์เว้าอีสานเพราะแม่เป็นคนยโสอันนี้บ่ได้ขี่โม้ลาวคำเขมรคำฐานะปานกลางคนไปทางยากจนแต่บ่ได้ขัดสนแค่บ่มีสตางค์แต่ที่ต้องออกเดินทาง เพราะหัวใจมันเรียกร้อง
นี่คือหมู่บ้านดีเคเนี่ยพี่มาที่นี่ทีไรนะพี่จะขับช้าๆแล้วก็ดูเงี้ย
ย้อนเวลา
เออแม่งย้อนเวลาจริงเขาบอกว่าเพลงย้อนเวลาได้สมมติเราเคยฟังเพลงนี้ตอนเด็กๆเพลงย้อนเวลาได้กับสถานที่ที่เราเคยอยู่อ่ะมันจะมีอยู่ไม่กี่ที่หรอกมันเหมือนย้อนเวลาเลยนี่คือมินิมาร์ทแรกในชีวิตครับผม
ครับ ไหนพี่นี่เหรอ
นี่โอ้โหเราจะไปถ่าย เอ็ม วี ทันไหมเนี่ยเรา
<laughs>
นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวที่ชอบที่สุด
ซึ่ง
โอ้โห
ยังอยู่ไหมอะ
ไม่อยู่แล้วร้านเนี่ยป้าก็ไม่เฮ้ยยังอยู่ปะวะ ใช่ป้าคนนี้ไม่พี่ว่าไม่น่าใช่อ่ะ
ลองไปถามไหมอาจจะเป็นรุ่นลูก
เฮ้ยเรา
ไหนๆก็ไหนๆแล้วไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรก็ตัดทิ้ง
เรามี เรามีเวลาใช่ไหมไฟ อ่ะโอ้โหเรื่องเล่าเยอะ
นี่คือแหล่งอาหารของพี่ตอนเด็ก
ใช่ใช่เพราะว่ามันจะมีตรงนี้ขายร้านนี้แหละร้านนี้แหละ
เจ้าเก่าอะพี่
ไม่รู้เจ้าไหนไม่รู้เรา
ไม่รู้ว่าแต่เขาบอกเก่า
เจ้าเก่าเฮ้ยเป็นไปได้ว่ะเป็นไปได้ เจ้าเก่าร้านเนี้ยมากินแต่ตอนนั้นมันเป็น อะไร สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่ขายมากี่ปีแล้วครับร้านนี้
นานแล้วค่ะ
นานแล้วใช่ไหมถึงยี่สิบปีไหม
ค่ะค่ะ
ร้านนี้แหละครับร้านนี้แหละที่ผมมากิน ร้านนี้เลยโอ้โหเราต้องต่อคิวใช่ไหม
ถามว่าไหมเขาจำจำจำเด็กคนนั้น
เอาใจจำไม่ได้หรอกใช่ใช่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำจำได้เทคนิคพี่คืออะไรรู้ป่ะเราทำงานใช่ไหมแล้วเรามีตังค์เราก็ซื้อมาม่าได้กินมาม่าเฉยมันธรรมดาพี่ซื้อมาม่ามาแล้วมาขอให้ป้าเขาเติมลูกชิ้นกับน้ำซุปให้
อ๋อเขาทำให้ด้วย
ใช่เอาสูตรนั้นเลยดีกว่ามามินิมาร์ทนี้เลย step พี่เลยมามินิมาร์ทนี้โอ้โหร้านนี้เลยจำได้สวัสดีครับพี่ผมเคยมาซื้อร้านพี่เมื่อยี่สิบห้าปีที่แล้ว พี่เปิดนานแล้วฮะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่แล้วก็
คุณนี่หน้าคุ้นๆนะ
ผมทำงานอยู่แถวนี้ผมทำงานอยู่โรงกลึงเนี่ย แล้วผมก็มาซื้อมาม่าพี่ที่เป็นไม่มีขายเลยใช่ไหมเป็นถ้วยอ่ะ
ไม่ขายแล้ว
ไม่ขายแล้วโอ้โหผมเคยมาซื้อมาม่าเป็นถ้วยไปเติมน้ำซุปข้างล่างแต่ว่าตอนนี้พี่เขาไม่มีก็ไม่เป็นไรมาทักทายแล้วกันขอบคุณมากเลยครับพี่ขอบคุณครับผมซอยหกนะพี่นะ หมู่บ้านดีเคซอยหกก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้องกินครับผมบะหมี่ต้มยำถ้วยหนึ่งนะครับ
น้ำนะ
โอ้ตื่นเต้นเลย
น้ำใช่ไหม
ขอแห้งแล้วกันครับแต่จริงตอนนั้นกินน้ำแต่ว่ากินแห้งแล้วกันโอเคมีร้านพี่คนนี้แหละที่กินประจำเลยมีสาวที่เราแอบชอบอยู่ในซอยนี้
อ๋อก็อยู่ซอยนี้แหละ
อยู่ในซอยนี้มากินบ่อยเพราะเขาชอบมากิน
เพราะเขาชอบมากิน
อ๋อ
เออจำรสชาติไม่ได้แต่เขาชอบกินแต่อร่อยแต่อร่อยสมัยนั้นน่ะโรงงานเพิ่งขึ้นใหม่ๆร้านยังไม่เยอะมีร้านนี้แล้วมีมินิมาร์ทเดียวด้วยและสาวอยู่ซอยนี้เป็นลูกเถ้าแก่เขาอะจะชอบถือถ้วยมาไม่มันมาคืออิริยาบถมันมันใช่ไปหมดเลยไฮโซสวยแล้วมากินก๋วยเตี๋ยวก็ไม่เหมือนชาวบ้านเอาถ้วยมาใส่
อ๋อ
แล้วก็กลับไปกินบ้านหรือบางทีก็กินตรงนี้มันเป็นอิริยาบถที่เด็กบ้านนอกอย่างพวกเราคิดไม่ออกคิดไม่ได้ก๋วยเตี๋ยวก็กินจานเขาสิจะไปกินจานบ้านตัวเองทำไมต้องล้างอีกใช่ไหมนี่เอาถ้วยมามันดูละเมียดละไมมันดูกรุงเทพกรุงเทพอ่ะชอบไลฟ์สไตล์เขามานั่งกินเผื่อเจอเขาอะไรเงี้ยพี่ขายมายี่สิบห้าปีใช่ไหมมันจะมีแก๊งวัยรุ่นแก๊งหนึ่งอ่ะตัวสิบสี่สิบห้าเคยมากินที่เนี่ยพี่จำได้เปล่า มีเด็กตัวนึงอ่ะมันถือมาม่าเป็นถ้วยมาแล้วมาให้พี่ใส่ลูกชิ้นอ่ะ
นานขนาดนั้นป้าจำไม่ได้
โอเคโอเค
มันนานเกิน
มันนานเกินนะพี่เนาะ
คุณโกหก
ใช่ผมอยู่ผมอยู่โรงงานตรงนี้ผมทำงานโรงงานตรงนี้จริงๆแล้วโอ้โหขอบคุณมากนะครับพี่ในสุดพี่เขาก็จำเราได้แล้ว
เสียงพูดมากไม่ใช่
ครับมีเด็กไม่ยอมถ่ายรูปกับเราเราจะไปถ่ายกับเขายิ่งไม่อยากถ่ายยิ่งต้องถ่ายยิ่งไม่อยากถ่ายต้องได้ถ่าย
อายอีก
มาเลยมาเลย มาเลยขอพี่สิงโตถ่ายรูปรูปหนึ่งได้ไหมลูกพี่สิงโตเป็นลูกค้าที่นี่นะตอนนั้นหนูยังไม่เกิดเลย
ใช่
ยี่สิบห้าปีที่แล้วหนูอยู่ไหนยี่สิบห้าปีที่แล้ว
อยู่ในแบบอยู่ในท้องหมามา
ขอบคุณครับขอบคุณครับเจ๊ก็อยู่ที่นี่เมื่อยี่สิบห้าปีที่แล้วป่ะหรือเพิ่งย้ายมาอยู่ใช่ป่ะตอนนั้นเจ๊อายุเท่าไหร่นะ
ยังไม่แต่งงาน
ใช่ไหมตอนนั้นสาวๆเลยนะคุ้นๆทำได้จำได้ ใช่ผมมาซื้อมาซื้อของที่นี่มาตั้งแต่โรงงานมันเปิดใหม่ๆอ่ะแต่ร้านพี่เป็นร้านแรกๆอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
โชคดีปีนี้โชคดี Singto Numchok
โอ้โหโชคดีครับ
โอเคแล้วขอบคุณมากเลย
มีสายกีตาร์ขายชอบตรงนี้ชอบตรงนี้มีสายกีตาร์ขายขนลุกขนลุกผมครับผมแค่รู้สึกถึงบรรยากาศสมัยก่อนที่อยู่ที่นี่อะไรเงี้ยย้ายออกไปนานแล้วแล้วก็เพิ่งกลับเข้ามา อุ้ยไม่เกิดเลยอ่ะเราอะยังไม่เกิดเลยตอนนั้นน่ะขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
โอ้ ไม่ธรรมดา
ก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่าอ่านชื่อร้านเผื่อใครอยากมาครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำไม่แพงนะห้าสิบบาทแต่เจ้าเก่าของจริงครับ ดี เค ซอยหกปากซอยครับ อือหืออร่อยทีเด็ดของร้านนี้คือ สาวซอยข้างสวย ผมกินบ่อยสาวสวยแล้วก็พออยู่เนี่ยนะมาด้วยความที่เราเป็นเด็กรุ่นพี่ก็ชอบแกล้ง
ยังไงครับแกล้งอะไร
เห็นเราเป็นเด็กอะแกล้งเด็กอะ มันมีร้านส้มตำอยู่นี่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเลี้ยงพี่ไม่มีตังค์ มาใหม่ๆไม่มีตังค์เลยบอกไปเออเดี๋ยวพี่ๆเลี้ยงเขาพามากินมากินเสร็จบอกเอ้าจ่ายตังค์เนี่ยไม่มีบอกเฮ้ยไม่มีได้ไงกินแล้วไม่จ่ายติดคุกแล้วมึงเอ้าพี่เขาแกล้งดันเล่นเหมือนดันเล่นเหมือนป้าเขานึกว่าไม่จ่ายจริง โอ้ไม่ได้นะเนี่ยหรือป้าเล่นก็เล่นแสดงก็ไม่รู้ น้อยเลยอร่อยมีเต้าหู้ยีด้วยมีเต้าหู้ยีด้วย มีเต้าหู้ยีด้วย เหมือนใส่เอฟเฟกต์ TikTok มันตื่นเต้นอ่ะแต่ปุ๊บป้าบอกเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ป้าก็เล่นดีมากเลยโหจนเราเกือบร้องไห้อ่ะพี่เขาเลยควักตังค์จ่ายป้าอ๋อแกล้งกันหรอกเหรอ โอ้ยชีวิตกูเนาะ ถนนทอดยาวสองเท้าก้าวเดินเมื่อไกลเกินฝันใจมันท้อเพื่อนตบพัวตรงนี้เลยแยกนี้เลย
ทำไมพี่ตบ
มันรำคาญพี่ชอบร้องเพลงนี่ครับบริษัททูริงแคนนี่คือโรงงานแต่ว่าสภาพไม่ใช่อันนี้ไอ้ไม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 ้ลูกเท่าแก่อย่าเปรี้ยวอ่ะอย่าเปรี้ยวเดี๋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 ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวไม้ก็คือเป็นหลานแต่แล้วพี่ก็เลี้ยงอ่ะที่บอกเลี้ยงลูกเท่าแก่ก็คือเลี้ยงไอ้ไม้แหละอันนี้โรงงานเพื่อนโรงงานกระดาษโอ้โหจำได้เลยถ้าไม่พลาสติกก็กระดาษแล้วเพื่อนอ่ะมีแผ่นซีดีฟังเพลงจากแผ่นซีดีตอนนั้นฟังจากเทปวิทยุมาเพื่อนซื้อซีดีมารุ่นพี่เปิด
มาดิ
Blackhead Full Flavor ติ๊ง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 แล้วซาวแบบเพลงสัญญาต้องตึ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 ง คือแบบโอ้ยนั่นก็เป็นเพลงที่พาย้อนเวลา Blackhead Full Flavor มานั่งฟังกับเขาที่นี่โรงงานไม่ได้มั่วสุมยาเสพติดนะครับเพื่อนๆเพลงอย่างเดียวแล้วนี่คือร้านชำที่ชุบเลี้ยงชีวิตพี่มา
อืมซึ่งเขายังขายอยู่เลยอ่ะ
ยังขายอยู่ไปหาเฮียเฮียก็จำได้ และที่ชอบสุดๆเลยนะครับซี่ใส่เกลือสวัสดีครับเฮียยังมีโค้กใส่เกลือขายอยู่ไหม
ใส่เกลือ
โค้กใส่เกลือ
ต้องไปหาตำใหม่
ต้องไปหาทำใหม่
ตำตำตำ
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครซื้อโค้กใส่เกลือแล้วอย่างเงี้ย นี่คือเฮียเฮียจำผมได้ไหมเนี่ย
สามนิ้วสี่นิ้ว จำไม่ค่อยได้
โอ้จำไม่ได้โตไงโตที่ทำงานในโรงงานเนี่ย
อ๋อ โอ้โหเฮ้
โอ้โหเป็นไงเท่ไหมเฮีย
เหมือนเหมือนเหมือนมาเฟียว่ะ
โอ้โหเหมือนมาเฟียโอ้เฮียสบายดีนะ
ครับวันนี้มาทำธุระอะไร
ครับโอ้โห มาถ่าย เอ็ม
เยี่ยม
วี งั้นขอเป๊ปซี่ได้ไหมเฮีย
เอาเอาโคกหรือเป๊ปซี่
โค้กก็ได้โค้กดีกว่าแต่เกลือไม่เป็นไรแบบ
นี่เกลือมีนี่ไง
เอาละ
พูดเล่นว่าต้องไปตำ
อ๋อคิดถึงเลยเฮียบรรยากาศนะขอบคุณมากนะครับเฮียครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ
ครับขอให้โชคดีครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับ
มีเวลามาเยี่ยมมาเยียนหน่อย
ครับเฮีย นี่คือน้องนางเอกของเรานะครับน้องชื่ออะไรนะครับ
อลิสค่ะฝากไอจีไว้ได้ไหมคะ
น้องอลิสนะครับ โอ้โหมาถึงเปิดมาเลยโอ้โหตัวนี้แหละครับล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
เอาไปเล่นที่ร้านไอเนี่ยโบกี้ใช่เพราะมันเสียบแจ็คได้เอ้ยไม่ใช่ว่ะเสียบแจ็คไม่ได้เหรอ
ออดิชั่น อ๋อ เสียบแจ็คได้ครับ
ใช่
อ๋อ
ใช่ตัวนี้เลยสถานที่ในฝันประมาณนี้ที่แบบว่าทุกๆเลิกงานผมก็จะต้องขึ้นมาสถานที่ในฝัน โอ้โห
ฝันยังไงพี่
ก็คือความสุขแบบหนุ่มโรงงานมันก็สุดยอดแล้ว